การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สืบศาสนาลังกาทวีป สยามประเทศ ได้รับพระพุทธศาสนาเถรวาท ฝ่ายลังกาวงศ์มาแต่ครั้งสมัยสุโขทัย ต่อมาในปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา พระสงฆ์ในศรีลังกาเสื่อมลง จึงรับพระพุทธศาสนาจากไทย เรียกว่า พระพุทธศาสนาฝ่ายสยามวงศ์ พระพุทธศาสนาทั้งฝ่ายลังกาวงศ์และสยามวงศ์ จึงนับเป็นสมณวงศ์เดียวกัน เมื่อถึงสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระราชปรารภว่า การส่งสมณทูตไปลังกาว่างเว้นมาแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา จึงทรงโปรดให้จัดคณะสงฆ์เดินทางไปฟังข่าวพระพุทธศาสนาในลังกา ซึ่งขณะนั้นถูกประเทศตะวันตกต่างๆเข้ามายึดครอง คณะสมณทูตที่ออกไปครั้งนั้น มีสมเด็จพระพนรัตน์ มี วัดราชบูรณะช่วยเป็นธุระคัดเลือกคณะสงฆ์ทั้งฝ่ายคณะเหนือและคณะใต้ ที่มีความศรัทธา ถวายพระพรลาออกจากกรุงเทพพระมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ในครั้งนั้นได้ทรงโปรดให้จัดผ้าไตร เครื่องบริขาร ต้นไม้เงินทอง ทรงพระราชอุทิศไปบูชา พระทันตธาตุและพระมหาเจดีย์สถาน ที่ชาวลังกานับถือทุกแห่ง พร้อมทั้งเครื่องสมณบริขารสำหรับคณะสงฆ์ที่ดูแลพระทันตธาตุด้วย หลังจากพระสงฆ์สมณทูตเดินทางรอนแรมไปจนถึงลังกาแล้ว ได้ปฏิบัติศาสนกิจ และนำสิ่งของทรงสักการะ และของพระราชทานไปมอบตามที่ทรงมอบหมายแล้ว จากนั้นจึงจาริกไปนมัสการศาสนสถานต่างๆ เช่น พระทันตธาตุ แล้วจึงลาพระสังฆนายก พร้อมกับทั้งเชิญสิ่งของถวาย ตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ กลับกรุงเทพพระมหานคร รวมเวลาที่สมณทูตคณะนี้พำนักอยู่ในลังกาทวีปเป็นเวลานาน สิบสอง เดือน การที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ทรงสืบสารในการส่งคณะสมณทูตไปลังกาครั้งนี้ จึงทำให้ความสัมพันธ์ทางศาสนาระหว่างประเทศไทยกับลังกาแน่นแฟ้นขึ้น และพระราชานุภาพนี้คณะสงฆ์ได้นำต้นพระศรีมหาโพธิ์มหารุกขะจากลังกามาปลูกไว้ที่วัดหลายแห่งในกรุงเทพพระมหานครมาจนถึงปัจจุบัน เช่น วัดมหาธาตุ วัดสะเกศ เทพวรารามราชวรมหาวิหาร นับเป็นพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่ได้ทรงนำโพธิรุกขมงคลมาให้แก่คนไทย